ว้าว แดงแป๊ดมาแต่ไกลเลย วันนี้นะคะ แดงแป๊ดก็ไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพค่ะ ตอนขึ้นนะคะอย่างเท่เลยค่ะทุกคนนี่ยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ หอบซะแล้วค่ะ
ยังไม่ทันขึ้นเลย
แดงแป๊ดก็หอบซะแล้วนะคะทุกคนโอ้โห ยังเหลืออีกเยอะมากเลยนะคะ แวะกลางทางกินแมงจิกุ้งก่อนนะคะจิงกุ้งนี่ก็คืออร่อยมากๆเลยนะคะ
อร่อยไหม
รู้สึกว่าชอบมากเลยค่ะ มาถึงนะคะ ก็ไหว้ก่อนเลยค่ะ เป็นคนดีมีมารยาทเนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะ ขึ้นไปคือบอกเลยว่าเหนื่อยมากนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงแล้วทุกคนเข้ามาถึงก็จะเจอกับท้าวเวสสุวรรณก่อนเลยนะคะ ด้านในเขาก็จะมีตู้ล็อกเกอร์ให้เก็บรองเท้าด้วยนะคะทุกคนคือดีมากประหนึ่งว่าคู่ละ300,000นะคะ จริงๆแล้วก็คือ199ตามตลาดนั้นนี่เองค่ะ มาถึงก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ไหว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีทั้งแม่ชีบุญเรือน ไม้แกะสลักนะคะ โอ้โห งานคือแบบสวยวิจิตรการตามากๆเลยนะคะ ของมงคลงอะไรนะคะ มีครบเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวมอมค่ะ อะไรที่เราไม่ได้เคยเห็นนะคะ ก็จะได้เห็นกันเลยทีเดียวนี่ค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในละครเรื่องการะเกดเลยค่ะทุกคนเตรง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  ตอนนี้ก็คิดว่าตัวเองเป็นแม่การะเกดยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ แต่ต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าด้านในนี่คือแบบว่าองค์พระพุทธรูปต่างๆนะคะ คืองามมากๆและตรงด้านบนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวค่ะทุกคน วิวที่มีแต่สีขาวเนี่ยค่ะทุกคนก็คือหมอกนั่นเองค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบขาวสว่าง โอเคค่ะ ต่อมาด้านในกันต่อนะคะ เราก็เข้ามาไหว้ค่ะ สักการะพระธาตุเนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนไปจ้าแดงแป๊ดก็นำทางนะคะ พาเข้าไปไหว้ด้านในเลยค่ะ มาถึงแล้วโอ้โห สวยอลังการแสบตามากเลยทุกคน ผมแดงแป๊ดที่ว่าแสบตาแล้วนะคนเจอองค์พระธาตุเข้าไปนะคะ โอ้โห บอกเลยค่ะ แดงแป๊ดชิดซ้ายจ้า นี่นะคะก็จะมีกระดิ่งแขวนตามข้างรั้วแบบนี้เลยนะคะ ก็ไหว้พระขอพรกันไปเลยนะคะ ขอให้รวยก็ได้รวยนะคะ ขอให้มีโชคก็จงได้มีนะคะ มาค่ะ แดงแป๊ดอธิษฐานขออะไรเนาะ ก็ไม่รู้นะคะ ก็ต้องถามแดงแป๊ดเนาะโอเคค่ะ จากนั้นเราก็จุดเทียนนะคะ แล้วก็ตั้งไว้แบบนี้เลยค่ะทุกคน และใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ก็ขอพรร่วมกันไปได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาส่งน้ำองค์พระธาตุกันค่ะ ก็เป็นองค์พระธาตุจำลองนะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกคน วันนี้รู้สึกอิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจมากๆเลยนะคะ ใครที่มาเชียงใหม่ก็อย่าลืมแวะมาที่วัดพระธาตุดอยสุเทพกันด้วยนะคะ บอกเลยนะคะว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า ไปเลยค่ะ บ๊ายบาย โชคดีมีชัยทุกคนค่ะ